ครับตอนนี้ครับน้องมโนฟิชชิ่งมาเทียดป่าครับ
บ่วัด
บ่อบ่อบ่อมนดกครับ ครับ นี่ครับปลาตะเพียนนี่ รู้สึกว่าจะเป็นปลาตะเพียน ครับ นี่นี่ปลาตะเพียน
บ่บ่ได้เอาแนวตักมาติ
โอ้ ครับปลาตะขนาดปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ครับนี่ครับ นี่นี่นี่ปลานี่นกก็ตัวใหญ่ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ อ่าเอาขึ้นมาอีก ครับอยู่บ่อมนดกนะครับนี่นี่นี่มนดกครับนี่ นี่นี่มนดก
แม่ละโล
<laughs> อ่าคุณครับเอายกยกยกไล่เปกันนะอ่า นี่ ครับ
ท้องไข่แม่ไข่ตัวนี้
โอ้แม่ละกิโลเด้อครับขนาดปลาตะเพียนนะครับ ครับเฮาก็ที่ถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เฮาที่เปิดวันเสาร์ก่อนหนองบัวน้อยบ่อ บ่อบ้านอีก
ให้เอาบรรยากาศ
ครับ นี่ครับบรรยากาศบ่อครับข้างทิศ ข้างทิศตะวันออกครับ อีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งฟาก ฟากมนดกทาง ทางพี่ครับบ้านนี่ ครับตีได้รอบบ่อครับ อ่าตีได้รอบบ่อ มันกว้างครับ เดี๋ยว ครับแม่ตะเพียนโตใหญ่ปลานิ่นก็โตใหญ่ ปลาปลากินไล่เสียที่นปีกเอามา เอามาให้ครับ ที่ว่ามันนอกตายตัวหนึ่ง ครับ เอามายืนเพียงแอวว่าซั่น หัวลงใส่ขี้ดินหาง ขึ้นมาเพียงแอว ครับ นี่ครับข้างข้างหนึ่ง ก็กว้างคือกันครับ เขาจะเปิดวันเสาร์ ข้างนี้ก็ติดอีกดิเอาติดแล้วครับข้างนี้ก็ติด มามา มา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  ครับข้างนี้เป็นปลาอย่าง อ๋อ ครับ อยาก อยากจักว่าปลาบึกมันเป็นปลาบึกอีหลีบ่ อัดขึ้นมามันเป็นปลาหูดำสองตัว นะปีกต้องรับผิดชอบ <laughs> ชีวิต ของพ่อใหญ่อ้วนเจ้ามาลงหาร้อย ข่อย ข่อยนั่น
มีตัววะ ฮะ นี่ อย่าอัดคักหลาย
ส่งส่งมาใหญ่ดิ
อย่าสับคักหลาย
ครับ เฮาเฮาเทศเบิ่งสองทางครับ เฮาอันนี้เฮาเฮา
เอามือกุมลอกไหมครับผม บ่มือกุมลอกเออ
ครับข้างทิศตะวันตกได้ดิ
เวทีว่ะ
กินดีครับแค่ดอกครับย่ำมันเทศทั้งเจ้าของ อืม นี่ครับ
แม่งเนาะ ตะเพียนไหม
บัดไป มองของผู้อื่นนี่บ่ บ่ใครกินบ่เพราะเป็นเก่า เอาเทศเข้ามาดึงเข้ามา เอาเอาแนวตักมานำบ่เอง ครับพุ่นครับ
ไปไปเบิ่ง
ไปยกไปยกไปยกยกสาย ครับ แล้วปีกเจ้าถ้าเบิ่งดีๆเด้อบึกบึกคืออันนั้น
เอาไว้ทางเอาไว้ทางใต้
เออ บึกคืออิหยัง
ขามขาม
เอา
มาพี่
ย่างย่างย่าง
ขามมาพี่
ย่าง ย่างข้าม
ไงบ่
ครับบ่ทันเห็นตัวบ่ทันเห็นตัว อ๋ออ๋อ
โอ้โห
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยอัดให้ให้ลูกพี่
อ่ะ
เบิ่งเบรกเนี่ย
อ่ะ
เบรกเช็คเบรกลูกพี่เช็คเบรก
อ่ะอ๋ออ๋อ เอออ๋ออ๋อนี่ครับเอา
พี่เช็คเบรก
อัดด้วยตะเมา โอ้ ทำได้ดอก
ของอัดปลา
ครับ
มาเบิ่งเบิ่งหน้า
ตะเพียน กูตีอัดปลา
อืม
ตะเพียน
ไปล่ะ อืม มันสิปลาบึกคือปลาปึง ปีกเบิ่งดีๆอ่า
เบิ่ง
อ่า อันเป็นปลาปึงอีก โอ้นี่นี่เจ้ามาเบิ่งดีๆ อ่า ครับ อันเป็นปลาปึงอีก เทศเบิ่งอีกจักสี่ห้าตัวนี่ผมเปิดเลย ผมบอกสงวนแล้วล่ะ
อ๋ออัน
อัดแน่
ใช่ได้ก็ เวลาสามว่า เดี๋ยวเด้
เราตาสร้างมานี่เขาสิ โพดขึ้นใส่ได้เลย
เบียดผู้อัดนี่
มึงตีอิหยังวะ มึงเข้าไปจับหางกัน
โอ้โหปะปึ้งดีว่ะ
ปะปึ้งปะปึ้ง ปะปึง
มันบ่ได้เอาปลาปึงลงนะเอาแต่ปลาบึกลง
นี่แต่ปะปึงกินเบ็ด
อืม
เอาละ
ปึ้ง
ปะปึง
อัดเข้ามาโลดแต่ว่าเขาได้
เขียวกากซากเลย กำหางกำแน่นๆเด้อชิง
ไอ้กันมันเป็นปลายัง บนบึกอยู่ติ
ว้าปะปึงนี่
ปะปึ้ง
นี่ครับ
ดำสองขางอยู่นี่
นี่นี่นี่
เบิ้งดูนี่เบิ้งแขวก็รู้ตัวนี้กากซากอยู่นี่ พูดอ่ะสากมือ
เอ๊ะ
สากมือจวกจวกอยู่นี่ ปะปึงปะปึงโอ้ย
บึกคือปึง
ปะปึงไม่ยิน
ปลาปึงมันมีหูดำด้วยนี่
นี่สองขาง
เอาเบิ้งเบิ้งหูดำ
นี่นี่หูหนึ่ง
เออเออกัดข่อย
ใครพวก
มีแขวนั่นน่ะดูโจกเบิ้งนี่นี่แขวซากลากอยู่นี่
ใส่สามหรือใส่สองจุดห้า
สองห้า
บ่ใส่สองโลสอง
เอาเอาไว้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันเข้า เออโอ้ยได้แขวหักมือบาดเลือด แม่ กืน
เฮ้ยตีวะ
อื่นนี่บ่เหลือ
อ่ะ
ดอด
เอาอันเอาใส่นั่นไว้
นี่นี่กระทั่ง
นี่ใส่
กระทั่งจมน้ำ
นี่
ฮึฮึฮึมันหยัง ต้องสิไปยุ่นเดี๋ยวนี้
อ๋อตัวไม่มาจังคอยทายทำอีก